รีบอ้าง งั้นก็ได้ ข้ายอมให้เจ้าไปฝึกทหารก็ได้ ครูฝึกใจอ่อน ท่านยอมรักษาความลับงั้นหรือ ชานชิงสงสัย จื้อลิงหลานพยักหน้าและกล่าวว่า ว่าแต่เจ้าเป็นหญิง การไปพักกับผู้ชายมันไม่เหมาะสมนะ อย่าหยา เป็นสุภาพบุรุษมากพอ ชานชิงกล่าวอ้าง แสดงว่าเขารู้งั้นหรือ ครูฝึกขมวดคิ้วสงสัย ชานชิงทำได้แต่พยักหน้า หลังจากนั้นจือลิงหลานก็ไม่พูดอะไรอีก เขาไปจับปลามาปิ้งแล้วนำผลไม้มาให้ฉานชิงทาน นางได้รับการดูแลเป็นอย่างดี วันต่อมาทั้งสองรีบออกเดินทางทันที แต่ฉานชิงนั้นยังไม่หายดี ทำให้นางรู้สึกหน้ามืด จือลิงหลานจึงแบกนางจากด้านหลังเพื่อออกเดินทางต่ออย่างไม่ลดละ ท่านทิ้งข้าไว้ที่นี่ก็ได้นะ ชานชิงเกรงใจ พวกเรามาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกันสิ คู่ฝึกกล่าวอีกว่า เจ้าหิวไหมชานชิง แต่ไร้คำตอบใดๆ เจ้าเป็นอะไรไปนะชานชิง คู่ฝึกจือลิงหลานตกใจ จือลิงหลานรีบวางชานชิงลง ก็พบว่านางมีอาการไข้ขึ้นและหมดสติ เขาจึงรีบก่อไฟ อุ้มนางไปนอนดีๆ จากนั้นก็รีบเช็ดตัวให้หญิงสาวเพื่อลดไข้ ชานชิงมีอาการสั่นจับไข้ ฝ่ายชายจึงจำใจต้องยอมนอนกอดหญิงสาวเพื่อเพิ่มไออุ่น เช้าวันรุ่งขึ้น ชานชิงรู้สึกตัวก็พบว่านางนอนกอดกับจือหลิงหลาน นางตกใจมากรีบตีไปที่ฝ่ายชายทันที โอ๊ย ข้าเจ็บนะชานชิง จือหลิงหลานรีบจับมือหญิงสาวไว้ เหตุใดท่านถึงฉวยโอกาสกับข้าเช่นนี้ ชานชิงไม่พอใจ เจ้าหนาวจับไข้ ข้าไม่รู้จะไปหาผ้าห่มได้ที่ไหน จึงต้องใช้วิธีนี้ จือหลิงหลานกล่าว ท่านควรให้เกียรติข้าบ้าง ถึงข้าจะเป็นทหารลูกน้องก็เถอะ ชานชิงกล่าว ให้ข้ารับผิดชอบแต่งงานกับเจ้าไหมล่ะ จือหลิงหลานกล่าว ไม่ ไม่ต้อง ในเมื่อท่านแค่ช่วยชีวิตข้าเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาล่วงเกินข้าก็แล้วไปเถิด ชานชิงฉุกคิดได้ เอาล่ะ วันนี้เจ้าแข็งแรงขึ้นแล้ว พวกเราเดินทางกันต่อเถอะ จือหลิงหลานไม่อยากเสียเวลาต่อไป ชานชิงพยักหน้า พอไม่อยากพูดอะไรต่อ นางเดินทางติดตามครูฝึกไป ในใจก็นึกถึงฉากที่นางนอนกอดกับเขา ยิ่งทำให้นางรู้สึกเขินอาย ทำไมเจ้าหน้าแดงแบบนั้น หรือว่าไข้ขึ้นอีก จื้อหลิงหลานสังเกต ปะเปล่า ข้าไม่ได้เป็นอะไร พวกเรารีบไปกันเถอะ ฉานชิงกล่าว และแล้วก็มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง จื้อหลิงหลานจึงไปติดต่อขอซื้อรถม้า เพื่อพาฉานชิงกลับค่ายทหาร ณ ค่ายทหาร เจ้าเป็นอะไรไปหนาฉานชิง ไอ้กว่ากำลังจะเดินเข้าไปดูอาการของฉานชิง แต่กลับถูกจือหลิงหลานขวางเอาไว้ เจ้าไปรอข้าที่ห้องทำงานข้าเถิด ข้าจะพานางไปหาท่านหมอก่อน จือหลิงหลานกล่าว ขอรับ ไอ้กว่ารับคำ เออ ท่านไปพบไอ้กว่าก่อนก็ได้ขอรับ ข้าจะไปพบท่านหมอเอง ฉานชิงเกรงใจ หากมีคนอื่นรู้ว่าเจ้าเป็นหญิงอีก เจ้าอาจได้รับโทษทำได้นะ จือหลิงหลานกลัวว่าจะมีคนจับได้ว่าฉานชิงเป็นผู้หญิง จือหลิงหลานจึงจูงมือนางไปพบท่านหมอทันที ความจริงแล้วเขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเหตุใดเขาถึงหวงผู้หญิงคนนี้ ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้นางเช่นนี้ ชานชิงกลับที่พักก็มีหยาหยาคอยดูแลจนกระทั่งพวกนางนอนหลับไปด้วยกัน ในคืนนั้นชานชิงก็เอาแต่ฝันถึงเหตุการณ์ที่นางได้ใช้ชีวิตอยู่กับจือหลิงหลานที่ตีนเขานั่น ทางด้านไอ้กวาได้รายงานถึงพฤติกรรมของขุนนางฝ่ายเหลืองที่แอบติดต่อกับสายลับชีตัน ดังนั้นจือหลิงหลานจึงให้ไอ้กวาไปสืบต่อและหาหลักฐานเอาผิดขุนนางเหล่านั้นให้จงได้ ตั้งแต่นั้นมาจือหลิงหลานปฏิบัติตัวเหมือนเดิม คือกลับมาทำตัวเย็นชาและเป็นผู้บังคับบัญชา ส่วนฉานชิงได้แต่เก็บความประทับใจต่อจือหลิงหลานไว้ในใจเท่านั้น และปฏิบัติตัวเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเช่นเดิม แต่แล้วไอ้กว่าก็พลาดท่าถูกขุนนางชั่วจับกุมตัว เจ้าทำงานให้ใครบอกมาเดี๋ยวนี้ ขุนนางสงสัย ข้าไม่ได้เป็นลูกน้องใครอยากฆ่าก็ฆ่า ไอ้กว่าปากแข็ง เจ้าเป็นคนมีฝีมือ หากข้าไม่ใช้ลูกดอกอาบยาสลบกับเจ้า ข้าก็จับเจ้าไม่ได้ ยอมสวามิภักดิ์ให้ฝ่ายเราเถิด ขุนนางพยายามกล่อม ข้าไม่ทำงานให้กับขุนนางโกงกินบ้านเมืองอย่างท่านหรอก พวกเจ้าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ยักยอกงบประมาณแผ่นดิน ขูดรีดปวงชน เก็บภาษีมากเกินควร บังอาจ ไม่กลัวตายใช่ไหม ได้ เจ้าจะได้ตายสมใจ ขุนนางไม่พอใจ แต่แล้วชายชุดดำก็รีบเข้ามาจู่โจม และสามารถต่อสู้จนสามารถพาไอ้กวาหนีออกมาได้ มันเป็นใคร ทำไมมันมีวรยุทธ์สูงเช่นนี้ เจ็บใจนัก ชายคนนั้นล่วงรู้ความลับพวกข้าหมดแล้ว ขุนนางชั่วเจ็บใจ ตราบใดที่พวกมันไม่มีหลักฐาน พวกมันก็ไม่สามารถเอาผิดท่านได้ขอรับ ที่ปรึกษากล่าว เอาละ งั้นพวกเรา รีบวางแผนเตรียมรับมือกันเถอะ ขุนนางชั่วยอมปล่อยวาง เจอลิงหลานพาไอ้กว่ากลับค่ายอย่างปลอดภัย เมื่อเขาได้รับข้อมูลจากไอ้กว่าก็รีบให้ไอ้กว่าไปพักได้ แม้ว่าจือลิงหลานจะเจ็บใจที่ไอ้กว่าไม่สามารถนำหลักฐานมาได้ก็ตาม ไอ้กว่าเมื่อมองบนท้องฟ้า เขานึกถึงขุนนางชั่วคนนั้น ไอ้กว่าเห็นขุนนางคนนั้นเป็นผู้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ทำทุกอย่างเพื่อลาภยศสรรเสริญ และมีพรรคพวกที่เป็นแบบนี้อีกมากมาย ทำให้เขารู้สึกท้อท้อกับระบบการเมืองการปกครองซึ่งไม่เป็นไปตามอุดมการณ์ของตนเลยสักนิด เจ้าคิดอะไรอยู่น่ะ ฉันชิงทักเพื่อน เจ้านั่นเองฉันชิง ข้ารู้สึกผิดหวังกับการทำงานของขุนนางฝ่ายเหลืองนะสิ ไอ้กว่ากล่าวโดยไม่ปิดบัง โลกใบนี้ต่างมีทั้งคนดีและคนชั่วทั้งนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดานะ มีขุนนางดีก็ย่อมต้องมีขุนนางชั่วเป็นธรรมดา ชานชิงกล่าว แต่ขุนนางชั่วกลับมีเยอะเกินไป ไอ้กว่ากล่าว ต่อไปภายภาคหน้า เจ้าต้องเป็นขุนนางที่ดี ต่อต้านพวกกังฉินได้อย่างแน่นอน ชานชิงคาดหวังในตัวเพื่อน ไม่ละ ข้าไม่อยากเป็นขุนนาง ไอ้กว่ามีเป้าหมายใหม่ หมายความว่ายังไง ชานชิงสงสัย ช่างเถอะ ข้าง่วงนอนแล้ว ข้าขอตัวนะ ไอ้กว่าตัดบท ชานชิงมองตามหลังของไอ้กว่าไป ทำให้นางรู้สึกได้ว่าเพื่อนที่มีอุดมการณ์เหมือนกันกับนางกำลังหมดหวังกับระบบการเมืองการปกครอง และเขาคงจะผิดหวังที่เขาได้พบว่าขุนนางชั่วมีมากมายเหลือเกิน ทหารที่ถูกฝึกทุกคนได้เข้าร่วมรบกับกองทัพชีตัน และพวกเขาก็ได้รับชัยชนะ ไอ้กวาได้รับความดีความชอบ เพราะมีฝีมือเด่นกว่าเพื่อน แต่ไอ้กวากลับตัดสินใจเข้าพบจือหลิงหลานเป็นการส่วนตัว เจ้าเก่งมากไอ้กวา เอาไว้ข้าจะทูลขอเลื่อนตำแหน่งให้กับเจ้า จือหลิงหลานกล่าว ข้า ตัดสินใจขอลาออกจากการเป็นทหารขอรับ ไอ้กวากล่าว ได้อย่างไรกัน เจ้ามีความดีความชอบและสามารถสร้างคุณประโยชน์ให้บ้านเมืองได้อีกมากนะ จือหลิงหลานไม่เห็นด้วย ข้าอยากเป็นจอมยุทธพเนจรที่พิทักษ์คุณธรรมขอรับ ไอ้กว่ายังคงยืนยัน เจ้าแน่ใจนะ ข้าตัดสินใจดีแล้วขอรับ ไอ้กว่าไม่เปลี่ยนใจ เอาละ ข้าคงขัดขวางเจ้าไม่ได้ ขอให้เจ้าโชคดีก็แล้วกัน จื้อลิงหลานกล่าว ขอบคุณท่านมาก งั้นข้าขอตัว ไอ้กว่าขอลา ณถ้ำจุดนับพบระหว่างไอ้กว่าและฉานชิง เจ้ากำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหม ฉานชิงกะว่าจะมาแสดงความยินดีในฐานะเพื่อน เปล่า ข้าลาออกแล้วต่างหาก ไอ้กว่ากล่าว ทำไมล่ะไอ้กว่า เจ้าอาจได้รับตำแหน่งให้เป็นแม่ทัพก็เป็นได้นะ ฉานชิงเสียดาย ข้าอยากเป็นจอมยุทธพเนจรเท่านั้นจริงๆ ไอ้กว่ามุ่งมั่น ข้ารู้ว่าเจ้าผิดหวังเรื่องขุนนางกังฉิน แต่เจ้าอาจช่วยปราบปรามพวกเขาได้นะ ฉานชิงไม่เห็นด้วย เรื่องราวการเมืองมันซับซ้อนมากนัก ข้าอาจกลายเป็นเครื่องมือของพวกเขาก็เป็นได้ ให้ข้าอยู่อย่างอิสระเถิด ให้กว่ากลัวถูกขุนนางชั่วหลอกใช้ ข้ารู้ว่าข้าไม่อาจขัดขวางเจ้าได้ รักษาตัวด้วย สักวันพวกเราคงได้พบกันอีก ชานชิงยังคงมีความหวังกับระบบการเมือง เนื่องจากนางตั้งใจว่าจะติดตามช่วยงานจือหลิงหลาน เพราะคิดว่าจือหลิงหลานเป็นขุนนางที่ดี หากได้ติดตามก็จะสามารถทำตามอุดมการณ์ของตนได้ ตอนที่สองเพื่อเพื่อน แต่แล้ววันหนึ่ง ฉานชิงผู้ซึ่งกำลังแอบไปที่บึงเพื่ออาบน้ำ แต่กลับมองเห็นจือหลิงหลานกำลังสนทนาอยู่กับขุนนางฝ่ายน้ำเงินท่านหนึ่ง ท่านกงซาน มีธุระกับข้าอย่างนั้นหรือ จือหลิงหลานกล่าว ข้าเป็นตัวแทนขุนนางฝ่ายน้ำเงิน พวกเราอยากให้ท่านอภิเษกกับองค์หญิงจานชิง กงซานกล่าวแผนการ ข้ามิอาจเอื้อม จือหลิงหลานกล่าวปฏิเสธ พวกเราจะได้ร่วมมือกันต่อต้านขุนนางฝ่ายเหลืองไงล่ะท่าน คงซานยังคงสนับสนุนเขา ไว้ให้ข้าขอคิดดูก่อนเถิด จือหลิงหลานลังเล ต้องรีบหน่อยนะ เพราะองค์ไทเฮาทรงจัดให้มีพิธีเลือกคู่ให้กับองค์หญิงจานชิงในอีกเจ็ดวันข้างหน้านั้นแล้ว คงซานกลัวเขาตัดสินใจช้าเกินไป ข้าจะตัดสินใจให้ทันก่อนพิธีเลือกคู่ก็แล้วกัน จือหลิงหลานขอเวลาคิดใคร่ครวญก่อน หวังว่าข้าจะได้ยินข่าวดีนะ ข้าขอลาก่อน กงซานคารวะและจากไป หลังจากที่กงซานเดินจากไป ที่ปรึกษาของจือหลิงหลานก็ปรากฏตัว สรุปท่านคิดเช่นไร ที่ปรึกษาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว หากมันจะช่วยสนับสนุนอำนาจของฝ่าบาท ข้าก็ยินดีที่จะเข้าพิธีอภิเษกกับองค์หญิงจานชิง จือหลิงหลานยอมสละทุกอย่างเพื่อสนับสนุนฝ่าบาท งั้นข้าขอแสดงความยินดีกับท่านล่วงหน้าก็แล้วกันขอรับ ที่ปรึกษารับรู้ว่าจือหลิงหลานยอมทำตามแผนการของขุนนางฝ่ายน้ำเงิน เมื่อฉานชิงได้ยินเช่นนั้น นางก็รู้สึกเสียใจ เพราะนอกจากที่จะรู้สึกอกหักแล้ว ยังผิดหวังว่า จือลิงหลานไม่ใช่ขุนนางในแบบที่ตนคิดไว้ ฉานชิงคิดในใจว่าที่แท้ท่านก็เป็นคนที่หลงในลาภยศสรรเสริญเช่นกัน ทำทุกอย่างเพื่อส่งเสริมผลประโยชน์ของตน ฉานชิงได้วิ่งหนีหลบไปร้องไห้คนเดียว โดยหลบอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่ชอบไปกับไอ้กว่าเพื่อพูดคุยเรื่องราวต่างๆและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ฉานชิงที่นึกถึงเพื่อนเมื่อมาถึงถ้ำได้แต่พูดพึมพำเบาๆว่า ข้าเข้าใจเจ้าแล้วไอ้กว่า และณขณะเดียวกัน ยาหยาได้ดำเนินการตามแผนโดยลอบเข้าไปขโมยสารลับตามที่ได้รับมอบหมายเป็นครั้งที่สอง แต่ครั้งนี้เป็นคราวซวย เพราะจือลิงหลานได้กลับเข้ามาพบเข้าพอดี จือลิงหลานมีวิทยายุทธเหนือกว่า ทำให้หยาหยาพลาดท่าถูกจับ นอกจากจะไม่ได้สารลับแล้ว ยังถูกสอบสวนอย่างหนักอีกด้วย โดยนึกในใจว่า ข้าพร้อมตายทุกเมื่อ ช้านชิงกลับมาที่ค่ายหลังจากสงบสติอารมณ์ได้แล้ว เมื่อรู้ข่าวของหยาหยาก็รีบขอเข้าพบจือลิงหลานเพื่อสอบถามต้นสายปลายเหตุ ฉานชิงเพียงแต่รู้เหตุการณ์ แต่ไม่สามารถช่วยอะไรหยาหยาได้เลย ฉานชิงจึงขอเข้าพบหยาหยาสักครั้งหนึ่ง เจ้าเข้าไปขโมยสารลับทำไมกัน ฉานชิงรีบถาม ข้าบอกไม่ได้ ยายากล่าว เจ้าทำงานให้ใครกัน ฉานชิงถามอีก ข้าทำเอง ไม่เกี่ยวกับผู้ใด ยายายังคงปากแข็ง เอาละ ข้าจะไม่ถามอะไรเจ้าอีกก็ได้ แต่ข้าจะช่วยเจ้าให้ได้ ยายา ฉานชิงกล่าวอย่างมุ่งมั่น